ครับ สวัสดีครับ บันทึกไว้ ณ วันพุธที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2515 นะครับ วันนี้เรามาสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาสร้างประเด็นในการที่เราจะบอกกล่าวเล่าถึงนะครับ หรือเป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องนะครับ เกี่ยวกับของดีก็มีในโลกนะครับ ฟังดูแล้วดูดีนะครับ ว่าฝั่งของฟรีก็มีในโลก ประเด็นเนี้ยนะครับ ถือว่าเป็นการจับคอลัมน์ที่เป็นงานเขียนเก่าที่เคยลงไว้ในหนังสือพระเครื่องนะครับ หนังสือพระเครื่องหรือหนังสือนิตยสารพระเครื่องโอมอมูเลตนะครับ ซึ่งปิดตัวลงไปแล้วนะครับ ปิดตัวลงไปเนิ่นนานหลายปีแล้วนะ ก็เสียดายหนังสือดีที่มีคุณภาพนะครับ จัดวางเนื้อหาสาระไว้ดีมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หนังสือที่เนื้อหาสาระดีเนี่ย แต่อยู่ไม่ได้ เพราะไม่มีสปอนเซอร์มาสนับสนุนรายการนะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ก็คือภาพของพระครูอดุลวิริยกิจนะครับ หรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนามของหลวงพ่อเอื้อน อตฺตมโนนะครับ แห่งวัดวังแดงใต้นะครับ ตำบลวังแดง อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์สายครูเก่า แห่งลุ่มแม่น้ำป่าสัก หลวงพ่อเอื้อน อตฺตมโนเนี่ยถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่มีความน่าสนใจนะครับ น่าสนใจเพราะว่ารูปทรง ต้องบอกรูปทรงหรือพิมพ์นะครับ คล้ายเป็นพระเกจิคณาจารย์โบราณเลยนะครับ เป็นพระเกจิคณาจารย์สายโบราณที่มีลักษณะนะครับ สูงใหญ่นะฮะ ต้องบอกสูงใหญ่นะครับ สายเหนียวเลย ถือว่าเป็นสายเหนียวสายนักเลงเลยนะครับ ก็ประสบการณ์ในการใช้วัตถุมงคลของท่านนะมีเยอะนะครับ มีเยอะมีมากมายนะครับ ถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ในยุคปัจจุบันนะฮะ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากันตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2540 นะครับ หรือประมาณเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วนะครับ แต่ในพื้นที่เนี่ยนะครับเป็นที่ที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ในพื้นที่ของอำเภอท่าเรือ อำเภอมหาราชอำเภอบางปะหัน นะครับ สายลุ่มแม่น้ำคูเก่าป่าสักเนี่ยนะครับลุ่มแม่น้ำสายคูเก่าลุ่มแม่น้ำป่าสักเนี่ย นะฮะ ขึ้นชื่อลือชาเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ <coughs> เรามากล่าวถึงช็อตเล็กนะครับช็อตสั้นๆ ให้ได้ศึกษาเรียนรู้กันนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเหรียญแจกทานหรือเหรียญแจกฟรีนะครับ เหรียญแจกทานหรือเหรียญแจกฟรีเนี่ยนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ ในปัจจุบันเนี่ยนะฮะ หลายพระเกจิคณาจารย์นิยมกันมาก ถามว่านิยมยังไงนะครับ ก็ต้องบอกกล่าวเล่าถึงกันว่าเงี้ยนิยมในการที่จะสร้างเอาไว้แจก สร้างไว้เพื่อประกอบกิจ ประกาศกิตติคุณนะครับ สร้างไว้เป็นสำหรับเป็นทานบารมีสำหรับผู้ที่มาร่วมงานพุทธาภิเษก นะครับ ก็จะแจกไปโดยไม่มีเงื่อนไขเข้าแถวต่อคิวทำบุญก็ได้ไม่ทำบุญก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่สร้างเอาไว้ ในครั้งนั้นสมัยนั้นนะครับ ก็ถ้าเราจะให้ดู paper นะครับ เหรียญเนี้ยมี paper อยู่ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ เราทำข้อมูลไว้เก่าแล้วนะครับ ก็จะบอกกล่าวเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ไป นะครับ ก็อารัมภบทไปตามเรื่องตามราวนะครับ นะฮะก็เหรียญเนี้ยนะครับ เป็นเหรียญปั๊มรูปไข่รูปเหมือนนั่งสมาธิเต็มองค์ นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเหรียญเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นองค์ยันสี่นะครับ องค์ยันสี่กลบท องค์ยันสี่กลบทกระทู้เจ็ดแบบ งาน นะฮะองค์ยันสี่กระทู้เจ็ดแบบ นะครับ ก็หนึ่งในบท อิติปิโสแปดทิศนะฮะอิรัชชาคตลสาติหังจโตโลตินันเนี่ยปิสนุโลปุสัมพุเนี่ยทั้ง8บทนะครับ ทั้ง8บทเนี่ยมาสามารถลงองค์ในองค์ยันเดียวกันได้ นะครับ8บทเนี่ยก็จะมี อย่างที่เราทราบกันนะฮะกระทุเจ็ดแบบฝนแสนหานารายตึงใดพบนารายคว้างจักรนะครับ ก็ว่ากันไปตามลักษณะ ชื่อ นะครับ ซึ่งมีที่ดังผมเคยได้กล่าวไปแล้วว่ามันก็จะมีกลิ่นอาย นะครับ กลิ่นอายของศาสนาพราหมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องก็เพราะว่าเอาพระนารายณ์เข้ามา นารายณ์คล้องจากป่า ตวัดป่าหิมพานต์นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ผมเคยได้อธิบายไว้แล้วนะครับ แต่อาจจะไม่เฉพาะเจาะจงนะครับ ก็อธิบายไว้ในเรื่ององค์ยันต์กอบเพชร นะครับ ก็ ถอยหลังกลับไปดูได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่จะกล่าวกันวันนี้ก็คือเหรียญนี้เป็นเหรียญแจกฟรีนะครับเหรียญแจกฟรี นะฮะด้านหน้า นะครับ นะฮะเหรียญแจกฟรีก็ ตัวนี้ผมก็ยังมีการบอกกล่าวเล่าถึงนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อตามประวัติเนี่ยนะฮะถ้าไปศึกษาประวัติเนี่ยก็จะบอกว่า บอกถึงเรื่องราวของ นะครับ หลวงพ่อเอื้อนเนี่ยท่านเป็น มีความเป็นมาอย่างไง นะครับ เกิดมาในตระกูลแบบไหนนะฮะเพราะว่าถือว่า หลวงพ่อเอื้อนเนี่ยท่าน มีเชื้อสายในครอบครัวดีนะครับเพราะบิดาของท่านเนี่ย นะครับเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเสนวัดบึงนะครับวัดบึงเนี่ยก็อยู่เยื้องๆกับวัดวังแดงใต้นะครับ นี่ผมยังไม่ได้บอกเส้นทางการเดินทางเลยนะฮะเพราะค่อนข้างจะสลับซับซ้อนหน่อยจับ GPS ไปได้นะครับ แต่ที่เขาพูดกันกล่าวถึงกันเนี่ยว่าหลวงพ่อเอื้อนเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์ของหลวงพ่อตาบ นะครับลูกศิษย์หลวงพ่อตาบมาทางสายด้าน หลวงพ่อตาบนี้พระครู นะครับพระครู เวชคามนะฮะเดี๋ยวผมดูสคริปต์หน่อยนะครับ เพราะว่าท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อนอนะครับ พระครูประสาทนะครับ นะฮะพระครูประสาทวิทยาคมหลวงพ่อนอ นะครับวัดกลางท่าเรือนะครับเนี่ยก็เจ้าแห่งตะกรุดเลยตะกรุดหนังเสือนะครับเนี่ยพระครูเวชคามคณารักษ์นะหรือหลวงพ่อตาบ นะครับหลวงพ่อตาบอัตตกาโมนะครับหลวงพ่อนอหลวงพ่อนอจันทสโล นะครับผู้มีความงามอย่างดวงจันทร์นะครับหลวงพ่อตาบอัตตกาโมนะครับ แล้วก็ยังมาในสายของ นะหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะครับ ก็จะมีลงผมลงไว้เอาไว้ในสตอรี่เรื่องราวตัวนี้ บ้างแล้วนะครับ นะฮะก็ให้ได้ศึกษากันนะครับ นะฮะก็ยังไปเกี่ยวข้องนะฮะก็เขายังพาดพิงไปอิงถึงในสายหลวงพ่อ วัดพญาตนะครับ วัดพญาตก็นะครับ หลวงพ่อกันนะครับธรรมโชโตหลวงพ่ออั๋นหลวงพ่ออั้น คันธสาโลนะครับก็บอกกล่าวเล่าถึงกันไว้นะฮะก็สามารถนะครับศึกษาได้ ทีนี้นะฮะเหรียญที่เราจะพูดกันเนี่ยกล่าวถึงกันในวันนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญปั๊มรูปไข่ นะครับ ก็มีความกว้างของเหรียญก็ประมาณ 26 มิลลิเมตรนะครับ ความสูงของเหรียญเนี่ยครับก็ประมาณ 33 มิลลิเมตรความสูงรวมหัวเหรียญแล้วก็จะประมาณ 38 39 มิลลิเมตรความหนาก็อยู่ที่ 2 มิล นะครับ นะครับ ทีนี้ ลักษณะเหรียญตามที่ผมบอกเนี่ยเป็นเหรียญปั๊มรูปไข่รูปเหมือนนะครับนั่งสมาธิเต็มองค์นะครับก็ครองจีวร นะฮะก็แบบห่มดองมี รัดประคตอกมีอะไรอกนะฮะก็ลักษณะเหรียญก็ เราเห็นอยู่ก็เรียกว่าเป็นเหรียญนาคเกี้ยว หรือเป็นพญานาคนะครับขอบเหรียญเนี่ยเป็นพญานาคนาคเกี้ยว ที่บอกขอบเหรียญเนี่ยเป็นพญานาคก็เพราะว่าท่านเกิดปี มะโรงนะครับเกิดปีมะโรงนะครับ ก็ ทุกครั้งวันเกิดของท่านที่ผม เหรียญเนี่ยจะสร้างเมื่อประมาณวันที่1กันยานะ เดี๋ยวก่อนนะผมจะไม่ผิด2นะครับ จะแทรกกันวันเสาร์ที่1กันยานะครับพ.ศ. 2555นะครับอันนี้เป็นข้อมูลเอาไว้ให้นะครับเพราะว่าวันนั้นจัดเป็นงานครบรอบงานวันเกิดของท่านนะครับ ก็เลยสร้างเหรียญนี้ขึ้นมา เหรียญเนื้อทองแดงเนี่ยนะครับแล้วก็มีเจาะหูเจาะห่วงหูเหรียญเนี่ยนะฮะวันนั้นเอามาแจก กับสำหรับผู้ที่ท่านไปร่วมงานถวายมุทิตาจิตกตัญญูกตเวที นะครับ เดี๋ยวผมมีเรื่องตัวเทาะอยู่นิดนึงเทาะสมาธิ เทาะสมาธิเทาะมหาพรหมนะครับ นะฮะเทาะมหาปราบสายของ นะครับสายของ ลุ่มนะครับสายคู่กับลุ่มแม่น้ำป่าสักเนี่ยเขาจะเก่งเรื่องน้ำวิเศษแล้วก็เรื่องท้อวิเศษนะครับก็อยู่ตรงบริเวณอกนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับก็บอกก่อนลักษณะเหรียญก็คืออย่างนี้ท่านก็จะนั่งอยู่ตรง แท่นนะครับหรืออาสนะยกสูงหน่อย นะครับ เนี่ยนะฮะแล้วก็ด้านบนมีคำว่าอายุยืนเป็นชื่อรุ่นนะครับด้านล่างก็บอกหลวงพ่อเอื้อน นะครับ ตัวบริเวณสังฆตินี้มีตัวเทาะนะครับดังนั้นที่มาของตัวเทาะอย่างที่ผมบอกว่าเทาะ108เนี่ยมีความน่าสนใจอยู่ นะครับแล้วก็จะมีพระคาถาเทาะลันโตศีลสมาธินะครับ เทาะลันโตศีลสมาธิ เทาะลันติมะละมันตโนนะครับเทาะลันโตกัมมัฏฐานัง เทาะลันตาตังนมามิหังนะครับนั่นนี่อันนี้เป็นสูตรเรียกตัวเทาะ นะครับแต่ตัวสูตรตัวเทาะเนี่ยมีมากมายนะครับมีมากมายถึง108ต้องไปศึกษาแต่ละตัวแต่ละตัว นะครับลักษณะเหรียญนี่เราบอกไปแล้วมาคุยกันเหรียญด้านหลัง นะครับเหรียญด้านหลัง นะฮะเหรียญด้านหลัง นะครับ อันนี้ลักษณะเหรียญให้ดูเหรียญด้านหน้านะครับ ที่เราบอกกล่าวเล่าถึงไปแล้ว หลังนะครับ ด้านหลังองค์ยันนะครับ องค์ยันกระทู้7แบบ ตัวนี้วางแบบองค์ยันสี่กลบทก็คือหมายถึงยันสี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็แบ่งเป็น9ท่าน9ช่องนะครับ ก็เรียกสูตรนะฮะ กระดูกก็เรียกกันไปนะฮะ อัฐินะครับ นะอัฐิกายยะกายะก็ได้อัฐิกากายเยกายะนะครับ สันตังวิตึงกะเลอะไรก็ได้นะฮะ นะครับ ก็เรียกกระดูกแล้วก็ลงนะครับ ลงไว้นะฮะเพราะว่าจริงๆตัวเนี้ยอ๋อมีเส้นนะวิ่งกระดูกนะครับ หลังจากนั้นก็นี่เราก็จะเห็นนะอินะครับอิละนะครับอิละชานะครับคะตะละสานะครับ ก็เป็นเก้าย่างกลบทนะครับ ตามมหาลุงนะตรงนี้ก็มีน้ำวิเศษอีกตัวหนึ่งก็ลงตรงกลางนะครับ ด้านบนอุทางอัโทนะครับ อุทางอัโท ด้านข้างนะฮะอากาวิตินะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง ด้านล่างนี้จะเป็นจัพพกษะนะครับจัพพกษะด้านข้างเนี่ยจะเป็นกันหะเนหะนะครับ ตรงกลางนะครับ ทุกตรงกลางสี่มุมก็จะเป็นยันน้ำเต้านะครับยันน้ำเต้าเขาก็จะข้างในเขาก็จะใส่หัวใจพระคาถาอยู่มาอาอุนะครับมาอาอุตรงนี้นะครับมาอาอุนะครับ ก็ใส่อุณาโลมสำเร็จไปทีละตรงทีละองค์นะฮะก็ลักษณะเหรียญก็นะครับถ้าเราบรรยายความไว้ก็คือขอบเหรียญนะครับ ก็เป็นสันหนาบางโดยรอบสันหนาบางโดยรอบนะครับ จนถึงขอบหูนะฮะก็ศึกษาเรียนรู้ดูนะครับ ก็จะยกขอบถือว่าขอบสันหนาบาง ข้างล่างตัวนี้ก็พื้นโจมอักษรนูนนะครับ ก็ด้านบนก็จะมีคำว่ารับผลพุนทวีนะครับ ด้านล่างก็จะมีบอกนะครับ บอกชื่อวัดวังแดงใต้นะครับ อันนี้ไซยิกนะครับ ก็ยังมีบอกอายุกันอยู่ตรงนี้นะครับ เขาบอกวัดวังแดงใต้นะครับตำบลวังแดงนะฮะอันนี้อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็ให้เราได้ศึกษาดูนะครับนะฮะปีนั้นท่านเป็นครบรอบไซยิกก็คือ72ปี 6 รอบนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญ10 ปีที่แล้วนะครับเหรียญ10 ปีที่แล้ว นะครับวันนี้ก็หยิบยกมากล่าวถึงเพราะว่าเป็นเหรียญแจกฟรีนะครับแจกฟรีใครๆก็ชอบ นะครับ ก็อีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์นะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังในสายเหนียวเรียกได้ว่าแม้นประสบการณ์ นะครับแม้กระทั่งว่าเข็มฉีดยาเนี่ยยังงอ นะครับเข็มฉีดยายังงอ ครับก็ให้ได้เห็นลักษณะเหรียญมีเจาะห่วงก็เจาะห่วงหูเหรียญแบบนี้ก็ยังเหมือนกับ สมัยโบราณหน่อยนะครับก็เป็นเหรียญแจกฟรีไว้อันนี้จริงๆมีลำดับหมายเลขนะ น่าจะมีไหมมีตอกครุฑไหม อันนี้ไม่มีตอก ไม่มีตอกลำดับหมายเลขนะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญแจกฟรี นะครับแต่ก็ ผ่านมาเนิ่นนานแล้วนะครับก็คงยังไม่มีเสริมไม่มีอะไรก็ระวังตะเกียอย่างเดียวก็ดูผิวเหรียญให้ตึง นะครับดูเหรียญผิวเหรียญให้ตึง นะครับก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้ ก็ช็อตจะประมาณสั้นๆงั้นเรื่องราว ต่างๆของ หลวงพ่อเอื้อนอตฺตมโนนะครับ เดี๋ยวเรายังจะมีคุยกันต่ออีกหลาย part อีกหลายภาคนะครับเพราะผมเก็บข้อมูลในการทำภาคสนามท่านไปเยอะ พอสมควรนะครับในช่วงระหว่างนั้นก็คือช่วง ก่อนปีพ.ศ. 2555 ไปด้วยซ้ำไปนะฮะ นะครับก็ถือว่าเนิ่นนานหลายปีแล้ว ก็ไม่ได้ไปกราบนมัสการท่านนะครับเพราะเนื่องจากหน้าที่การงานนะครับ ก็เดี๋ยวเราคงยังได้มีโอกาสหยิบยกเรื่องราวของท่าน มานำเสนอก่อนอีกมากมายนะครับวันนี้ก็คงจะต้อง นะครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตตัดทอน นะครับตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้ นะครับ สุดท้ายนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ